นะมัตโต ลันตนันตยันสานอมอภิวันธนาบาท อหังคาลาวาวายคุณแก้วหน่วยสาม เนี่ยเบื้องหน้าต่อแต่นี้สิเสืบต่อคำก่อนเวียนสันดอนสาโลกยกนิทานจะสอน ท่านสะพอนก็จบทวนเฮียมาบานก็ไล่วามเต้นสนาเกียงแล้วสิเฮียงแล้วตอนนิทาน ทานขันก้าวตานิทานภาคโพธิสัตว์ปามเพณีของวัดภาคนิทานแต่เดิมเข้า อันตมาสิจะบ่จำสำเนาสิอาน จำนิทานภาค สิขอเบาก้าวท่าแดง ตอนนี้นั้นบนสลีหูแจ้งปาลมเราโซนิสา จะตอนนางมาที่ขวัญเจ้าหำให้ทั้งให้ มาสงสารบุตรติดไทย มาที่นางลูกของแม่เพียงเอ๋ย อยู่นำกันแทนแท้ สังสิไลเจ้าล้วนนี้ เวียนสันลอนว่านี่คนเก่งกระทำทานสั่งเรามีคนพันก็กำทำหาย ควงบ่ตายยังสิไลผ้าข้างเจ้าหามหางวัง อันลงทันเจ้านั่นต่างสร้างก็ยานเพพังยานบ่ยังพ่อเมียนเสียงของท้องใส ส่วนสายใจ จังแม่นเวียนยังของ เวียนยังหนอแต่ปางก่อนเจ้าเคยหลับเคยนอน อยู่กลางผาสาทกว้างสนมห่มแกงกวาย ทุ่งทั่วบ้านเขาย่อยองสันละเสริญคำเอ่ย เจ้าสิเลื่อนกลางไผ่ ภาคนครวางไว้ อย่าสิไปสุนเจ้าคงสนใจ ลองเบิ่งงามบางทีละโทษให้ยังสิได้นางนคร ตอนนั้นบนสดีไปบนบายหลายเตือเตืองต่อ ของดโดดลูกไว้ตาสายกะบ่เดียว พลสดีจึงกับเกี่ยวลงมาจากหอปางจากกับนางคันแม่มาที่ทั้งสะเอือน ส่วนที่เกินดงได้มันก็ขออยู่จอลอมาที่เอ๋ย แม่ขอพ่อก็บ่ได้สิจำให้เจ้าห่างกัน โอ้ย ตอนนั้นบ่ถึงวันสิจอมลาลุงไผของพระเวท กับลูกแก้วทางนางลามิงมาที่ เสียหนีไกลนาครกวงไปอำลาพญาพรขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยขึ้นคำถวาย ว่าเจ้าอย่ามีก็หายต่อเรือพอสนใจ ลูกที่ไกลให้พอมีความสุขนางนครต่อยตัวเนี่ยมันที่ภูมิภายน้ำไปอำลาพญาบว่าผู้เอ๋ย ลูกสิหนีอยู่บ่ไลสิตามเจ้าคนเจ้าผัวนั่นนาสันทา โยม โยม โยมโอ นอ